สวัสดีครับผมจอห์นครับ วันนี้จะมาตอบคำถามที่คนถามเข้ามาเยอะมากที่สุดในช่วงนี้นะครับทำงานตอนกลางคืนจะลดน้ำหนักยังไง คำถามนี้อาจจะเกิดขึ้นในใจหลายๆคนนะครับ ว่าเรานอนเวลาต่างจากชาวบ้านเขาเนี่ยนะครับ แล้วเราจะกินอาหารเนี่ยเวลาไหนยังไง มันทำให้ลดน้ำหนักยากหรือเปล่า มีทริคยังไงบ้าง โอเค ผมตอบอย่างนี้ก่อนนะครับว่าเราต้องเข้าใจหลักการของการลดน้ำหนักเบสิกก่อนเลยนะ ก็คือเรื่องของสมดุลพลังงานครับ น้ำหนักเราจะขึ้นได้ก็คือเรากินมากกว่าที่ใช้ออกไป น้ำหนักก็ขึ้น ถ้าเรากินน้อยใช้ออกไปเยอะ น้ำหนักเราก็สามารถลดได้ครับ ไม่ว่าจะกินช่วงเวลาไหนก็ตาม เพราะฉะนั้นต่อให้คุณทำงานกลางคืนเนี่ยนะ ถ้าเรากินไม่เกิน แล้วเราใช้พลังงานออกไปเยอะ ยังไงน้ำหนักก็ลงอยู่ดีครับ โดยหลักภาพรวมแล้วมันเป็นแบบนั้น แต่มันอาจจะมีเรื่องปลีกย่อยที่ทำให้คนทำงานกลางคืนเนี่ยลดน้ำหนักได้ยากกว่าคนทั่วไป
ซึ่งก็ได้มีงานวิจัยชัดเจนเลยนะครับ จากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดเลยนะครับ เขาทำงานวิจัยกับคนเป็นพันคนเลยนะ แล้วก็พบครับว่าให้มีพฤติกรรมการใช้ชีวิตเหมือนเดิม กินอาหารค่อนข้างเหมือนเดิมทุกอย่าง ปรับอยู่อย่างเดียวคือปรับชั่วโมงการนอน จากที่ปกตินอนวันละ 8 ชั่วโมง ลดลงเหลือนอนแค่วันละ 5 ชั่วโมงเนี่ย ทำให้น้ำหนักตัวหรือ BMI ของกลุ่มผู้ทดสอบเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 3.6% เลยนะครับ สาเหตุหนึ่งอาจจะเป็นเพราะเราตื่นนอนมากกว่าคนอื่น เวลาการนอนเราน้อยลงเนี่ย เราก็มีโอกาสที่จะกินเยอะกว่าคนอื่น และเวลาการกินเราก็ไม่เหมือนชาวบ้านเขาด้วย
บางทีมันอาจจะหาอาหารที่เหมาะสมทานยากนะครับ แล้วก็ไม่รู้จะแบ่งเวลากินยังไง แล้วเรากลับเวลานอนอ่ะ กลางคืนเราไม่นอนเรามานอนกลางวันเนี่ย มันทำให้ฮอร์โมนเราทำงานได้ไม่ปกติเท่าที่ควรครับ ไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนหิว ฮอร์โมนอิ่ม
เจ้าตัวฮอร์โมนอิ่มหรือเลปตินเนี่ย ก็จะคอยสั่งให้เราหยุดกิน ทำให้ความอยากอาหารเราน้อยลง ถ้าฮอร์โมนอิ่มเราทำงานได้ไม่เป็นปกติ เราก็จะอิ่มช้า เช่นเดียวกับฮอร์โมนหิวครับ หรือเจ้าตัวเกรลินเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เราอยากอาหาร ถ้าเกิดผิดปกติก็คือเราจะมีความอยาก เราจะมีความหิวบ่อยเกินไป ซึ่งถ้าเกิดเราอยากแล้วเราหิวบ่อยเนี่ย มันก็ยากแก่การคุมน้ำหนักแน่ๆ ซึ่งจากงานวิจัยเดิมนะครับ เห็นชัดเจนเลยว่าการนอนหลับที่น้อยลงเนี่ยนะครับ ส่งผลให้ฮอร์โมนอิ่มลดลงถึง 15.5% และฮอร์โมนหิวเพิ่มขึ้นถึง 14.9% แปลง่ายๆเลยนะครับ คนที่นอนน้อยเนี่ยจะอิ่มยากแล้วก็หิวง่าย แล้วคิดดูนะ ถ้าเราทำงานดึกๆ แล้วเราเป็นคนที่เกิดอาการหิวบ่อยๆ แล้วหาอะไรกินไม่ได้ หรือกินของไม่ดีเนี่ย แน่นอนสมองเราก็จะคิดถึงเรื่องอยากกินตลอดเวลา แล้วพอเราออกงานในตอนเช้าเนี่ยก็เหมือนเราอดมาทั้งคืน เราหิวมาทั้งคืน เราก็จะไปตะบะแตกอะ เราก็จะไปกินเยอะตอนเช้า อีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือ โกรทฮอร์โมน นะครับ โกรทฮอร์โมนเนี่ยมีประโยชน์เยอะมาก ทั้งช่วยฟื้นฟูซ่อมแซมร่างกายเราทำให้เราดูอ่อนเยาว์และที่สำคัญกว่านั้นนะครับก็ยังช่วยให้การเผาผลาญเราเนี่ยเป็นไปได้ตามปกติเผาผลาญได้ดีด้วย ถ้าเรามีโกรทฮอร์โมนน้อย การเผาผลาญเราก็จะน้อยลงทำให้เราลดน้ำหนักได้ยากขึ้น หรืออ้วนง่ายขึ้นด้วย ทีนี้ตัวโกรทฮอร์โมนเนี่ยครับดูจากกราฟจะเห็นว่าร่างกายเราจะหลั่งได้ดีตอนช่วงที่เราหลับสนิท หรือตอนกลางคืนช่วง4ทุ่มถึงตีสองเนี่ยจะหลั่งโกรทฮอร์โมนได้ดีมาก ถ้าเราเป็นคนนอนไม่เป็นเวลาหรือช่วงกลางคืนเราไม่ได้นอนเนี่ยตัวโกรทฮอร์โมนก็จะลดน้อยลงด้วย มันทำให้เราลดน้ำหนักได้ยากขึ้นด้วยนะครับ
เพราะวันนี้เดี๋ยวผมบอกวิธีการเนี่ยแก้ไขสิ่งนี้ได้ง่ายๆ เท่าที่เราจะพอทำได้ เอาเรื่องแรกก่อนเลยนะครับ เรื่องเวลาในการกินอาหารครับ ผมยกตัวอย่างสมมุติเราเป็นคนทำงานเข้างานนะ6โมงเย็นแล้วเลิกงาน6โมงเช้า12ชั่วโมงเลย สมมุติเราตื่นสัก4โมงเย็นถูกไหมครับ ข้อแรกครับ ภายใน1ชั่วโมงหลังตื่นนอน ให้เรากินมื้อแรกเลย เรียกว่ามื้อเช้าแล้วกันนะ แล้วแน่นอนมื้อเช้าก็ต้องเป็นมื้อที่เราร่างกายต้องการสารอาหารเยอะที่สุด เพราะเขานอนมาทั้งคืนอ่ะไม่มีสารอาหารเข้าไปเลย เราก็ต้องกินมื้อนี้เป็นมื้อสำคัญให้ได้สารอาหารเยอะที่สุดเลยนะครับ
สาเหตุที่เราควรรีบกินภายใน1ชั่วโมงหลังตื่นนอน ก็เพราะตลอดระยะเวลาที่เรานอนหลับอะครับ ร่างกายเราเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงานนะครับ เหมือนคอมพิวเตอร์ครับ ถ้าเราไม่ใช้สักพักหนึ่งเขาก็จะพักหน้าจอ เช่นเดียวกันครับ ร่างกายเราตอนกลางคืนเนี่ยเขาก็จะใช้พลังงานน้อยลง การรีบกินในขณะที่ตื่นขึ้นมาตอนเช้า จะทำให้ระบบเผาผลาญเริ่มทำงานทันทีนะครับ และที่สำคัญเรื่องสารอาหารครับ การได้สารอาหารเยอะในมื้อเช้าจะทำให้ร่างกายเราแข็งแรง และเมื่อได้สารอาหารครบ มันจะทำให้ควบคุมความหิวในมื้ออื่นๆได้ดีขึ้นครับ ทำให้การกินในมื้ออื่นๆจะกินน้อยลง
แล้วหลังจากนั้นครับนับไปอีก3ชั่วโมงครับให้กินเป็นมื้อของว่าง มื้อของว่างอาจจะเป็นผลไม้อาจจะเป็นไข่ต้มหรือเป็นอะไรก็ได้นะครับนิดๆหน่อยๆแล้วหลังจากมื้อของว่างนับไปอีก3ชั่วโมงก็คือ5ทุ่มให้กินมื้อเที่ยง ระหว่างมื้อก็อย่ากินจุบจิบเราแบ่งมื้อออกมาย่อยๆแล้วเพราะฉะนั้นระหว่างมื้ออย่ากินจุบจิบนะครับ5ทุ่มเสร็จแล้วนับไปอีก3ชั่วโมงครับตี 2ก็กินของว่างแล้วก็นับไปอีก3ชั่วโมงก็คือประมาณตี 5ก็กินมื้อเย็นเป็นมื้อสุดท้ายของวันครับสรุปนะหลักการในการวางมื้ออาหารเนี่ยง่ายมาก นับจากเราตื่นครับภายใน1ชั่วโมงให้กินมื้อเช้าแล้วหลังจากนั้นทุกๆ3ชั่วโมงครับให้กินครับมื้อเช้าของว่างมื้อเที่ยงของว่างแล้วก็มื้อเย็นโดยประมาณขนาดนี้เราก็ไปปรับให้มันเข้ากับตารางเวลาชีวิตของเราแต่ที่สำคัญกว่าเวลาในการกินคือคุณภาพของอาหารที่กินนะ
เพราะบางครั้งเนี่ยการกินแคลอรี่เท่ากัน แต่สัดส่วนของสารอาหารที่ได้ไม่เท่ากันนะครับ มันก็ทำให้การลดน้ำหนักและคุณภาพในการลดน้ำหนักเนี่ยไม่เท่ากันด้วย ยิ่งตอนกลางคืนเนี่ยอาหารที่เราจะหากินก็ หากินได้ยาก เราจึงควรที่จะวางแผนการกินว่าเราจะเอาอะไรมากินกลางคืนดี เพราะมันไม่สามารถหาซื้อได้สะดวกครับ การเตรียมมื้ออาหารจึงเป็นเรื่องสำคัญมากครับ วางแผนนิดนึงครับว่าคืนนี้เราจะกินโปรตีนจากไหน จะกินแป้งจากอะไร เราจะกินอะไรบ้าง เราจะได้มีการเตรียมมื้ออาหารไว้ก่อน แบบนี้ครับ มันก็ทำให้เราสามารถเลือกกินของดีได้ในตอนกลางคืน ถ้าไม่อย่างนั้นนะครับ มันไม่มีสิทธิ์เลือกครับ ต้องซื้อของตามร้านสะดวกซื้อ ซึ่งหลายๆครั้งเนี่ย เราก็จะซื้อของที่แคลอรี่เยอะแต่สารอาหารน้อยมา ทำให้เราอ้วนง่าย
ทีนี้เรื่องที่2คือเรื่องของการนอนครับ ถ้าตามตัวอย่างเมื่อกี้เรากินมื้อสุดท้ายประมาณตีห้า หกโมงเช้าใช่ไหมครับ เราอาจจะนอนสัก9โมงโอเคนะ ก็หลังจากกินมื้อสุดท้ายประมาณ 3-4 ชั่วโมงครับ เราก็จะได้นอน9โมงเช้าถึง4โมงเย็นก็ประมาณ7ชั่วโมง เวลานอนที่เหมาะสมคือ 6-8 ชั่วโมง ทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ มนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์ที่ต้องใช้แสงสว่างจากดวงอาทิตย์อยู่นะครับร่างกายเราเนี่ยจะหลั่งโกรทฮอร์โมนมาซ่อมร่างกายได้ดีให้มันฟื้นฟูให้มันเผาผลาญดีเนี่ยมันต้องมีโกรทฮอร์โมนออกมา ซึ่งไอ้โกรทฮอร์โมนเนี่ยมันเป็นฮอร์โมนกลางคืนครับ เวลาเจอแสงอาทิตย์ร่างกายเราจะรับรู้อ่ะเขาก็จะหลั่งโกรทฮอร์โมนออกมาน้อยทีนี้เราก็ต้องมานอนตอนกลางวันไงมันเลยเป็นปัญหาใหญ่ สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดครับก็คือพยายามสร้างสถานการณ์ให้เหมือนกลางคืนที่สุดครับ พยายามนอนในห้องที่เงียบที่สุดเท่าที่จะทำได้นะแล้วก็ปิดม่านให้มืดที่สุดเท่าที่จะมืดได้เป็นไปได้ก็เอาที่คาดตา มาปิดด้วยหลอกตัวเองว่าเป็นกลางคืนอยู่ แล้วก็นอนให้หลับสนิท
รวมถึงฝึกการกินน้ำตาลให้น้อยลง และอย่ากินเยอะช่วงก่อนเข้านอนประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับ มันมีงานวิจัยชัดเจนเลยว่าการกินน้ำตาลเยอะและการกินอาหารเยอะเกินไปก่อนเข้านอน มีผลทำให้โกรทฮอร์โมนหลั่งได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ และอีกตัวหนึ่งก็คือฮอร์โมนเมลาโทนินนะครับ ซึ่งฮอร์โมนนี้จะเป็นตัวที่ทำให้เราเกิดอาการง่วง และก็ทำให้เรานอนหลับได้อย่างมีคุณภาพ แต่เขาจะหลั่งได้ดีเมื่อแสงอาทิตย์น้อย พอเรามานอนตอนเช้าเนี่ย มันจะทำให้เมลาโทนินเนี่ยหลั่งออกมาน้อย เราก็เลยหลับไม่ค่อยมีคุณภาพ แล้วยิ่งเราชอบเล่นมือถือชอบเปิดทีวีทิ้งไว้ก่อนนอน ยิ่งทำให้เราหลับยากครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ครับก่อนเข้านอนเราควรงดการเล่นโทรศัพท์มือถือ รวมถึงปิดทีวี แล้วก็พยายามอยู่ในที่เงียบนะครับ เราจะสามารถนอนหลับได้ดีขึ้นในช่วงกลางวันแน่นอน
ก็เนี่ยครับดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แล้วไม่ต้องกังวลเรื่องสุดท้ายคือเรื่องออกกำลังกายว่าควรออกเวลาไหนดีอันนี้ตอบแทนทุกคนเลยนะครับง่ายที่สุดครับคือเวลาที่เราสะดวกครับ
ออกก็ดีกว่าไม่ออกอยู่แล้วนะครับ แต่สำหรับคนทำงานกลางคืนนะครับ ถ้าเราตื่นมาช่วงเย็นแล้วเราออกกำลังกายแบบ cardio เลยเนี่ยจะดีที่สุด เพราะว่าการออกกำลังกายแบบ cardio จะทำให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลออกมา แล้วเราก็จะสดชื่นครับ เราจะไม่ค่อยง่วงในช่วงกลางคืน มันก็ทำให้เราไม่ต้องไปหาอะไรจุบจิบกินในช่วงกลางคืนนะครับ การคุมอาหารการลดน้ำหนักก็จะทำได้ดีขึ้นครับ
และนั่นก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆในการวางโปรแกรมเพื่อลดน้ำหนักสำหรับคนที่ทำงานกะดึกนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยหลักการมันเหมือนกันหมดอะนะครับ เราเลือกกินอาหารให้เป็น แต่เขาเข้าใจอะบางทีคนกะดึกมันแบบมีอาหารให้เลือกน้อย เราอาจจะต้องมีการเตรียมตัวมาก่อนบ้างนะครับ แล้วก็แบ่งมื้ออาหารตามนั้นเลย ถ้าเราไม่เปลี่ยนงานนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนพฤติกรรม แล้วก็ happy กับมันนะครับทำดีที่สุดเท่าที่เราทำได้นะครับ อย่าไปเครียดมาก เครียดมากมันก็ไม่ลดนะ แต่ถึงจะยากกว่าคนอื่นนะครับ แต่ว่าถ้าเราเข้าใจหลักการ เรามีความตั้งใจนะครับ ก็ลดได้แน่นอนครับ ไม่งั้นคนทำงานกลางคืนก็ต้องอ้วนทั้งหมดแล้วดิ แต่นี่คนหุ่นดีก็มี เพราะนั้นท้ายที่สุดแล้วชี้ขาดมันก็อยู่ที่วินัยของตัวเราเองนะครับ เป็นกำลังใจให้สู้ๆทำได้ครับ
อย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลยครับ แล้วพบกับข้อมูลดีๆใหม่ในคลิปหน้าครับผม